สวัสดีครับ ผมเล้งทีทีครับ ได้น้องคันใหม่มาจากอุบลครับ รถสวยกริบมากครับผม คันนี้เดี๋ยวไว้ถ้ามีเวลาว่างผมจะมาเล่า story ให้ฟังครับ ว่ากว่าจะได้มาเนี่ย ต้องยังไงบ้าง คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ปี สองพันยี่สิบ รับรถมาจากศูนย์เดือนสองหรือเดือนสามเนี่ยครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ใหม่พ้นโจรทะยานอีกหนึ่งคันครับ ต้องบอกเลยว่าตำหนิตรงไหนเอาปากกามาวงเลยอ่ะใช้คำนี้เลย แต่มันเวอร์ไปครับ มันเวอร์ไปนิดนึง คือรถใช้งานแล้วเนี่ยมันคงมีบ้างครับสะเก็ดหินนู่นนี่นั่นนะครับผมมีบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่คลิปเลยรถไม่เคยชน พูดเพื่อให้สิ้นสงสัยนะครับ รถไม่เคยชนนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยชนหนัก รถไม่เคยชนนะครับ ใช้คำนี้เลย วิ่ง สองหมื่น กว่ากิโลครับ รถยังไม่ได้ยังไม่ได้บิ้ว เรารับมาเราล้างอย่างเดียว ขับกลับจากอุบลมาครับ ล้างล้างภายนอกอย่างเดียว แต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเข้า car care อยู่แล้ว เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูฮะ เป็นตัว minor change แท้นะครับ ไม่ใช่ตัว อาร์ เอส นะครับ อันนี้เขาแปะสวยๆเฉยๆนะครับ เป็นตัว minor change แท้นะครับ รถจะสิ้นสุดประกันคุณภาพ สาม ปีแสนโลจากศูนย์ Honda เนี่ย ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อีกเกือบ สอง ปี อีก สอง ปีกว่า ใช่ไหม เพราะมันยังไม่ถึงปีเลย เอาปีแล้วสิ ปีนี้ปีแล้วเนาะ ต้องหมด หมดปี สองพัน รับรถออกมาเดือน สอง ปี สองพันยี่สิบ ประกันแสนกิโลของ Honda ก็ต้องหมดเดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่า ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างเลยครับ เนี่ย ของจริงเลย น็อตทุกตัวไม่มีรอยไข ใครที่มองหา Civic อยู่นะครับ เอฟ ซี นะ ผมส่งคันนี้เข้าประกวดเลยครับ กริปจริงนะฮะ หลับตาข้างหนึ่งนี้ป้ายแดงเลยนะครับ ไม่ได้พูดโอเวอร์เกินจริงนะครับ ใหม่โพ้นโจรทะยานเลย แล้วประหยัดมากนะครับ รถสมัยนี้ประหยัดมาก อัตราเร่งนะครับ ผมขับล็อก cruise control มานะครับ ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เร่งแค่ สองพัน รอบ กินน้ำมันประมาณ สิบเจ็ด เรียวลิตร ประมาณนี้เองครับ ถ้าใครกำลังมองหา เอฟ ซี อยู่คันนี้เลยเชื่อผมไม่ผิดหวัง ไม่เคยชนเลยนะครับ ใช้คำนี้ เจ้าของเดียว ประกันศูนย์ Honda หนึ่งแสน กิโลเมตร สาม ปี หมดปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดือน สอง ใครหาไว้ใช้จัดไป หนึ่งจุดแปด อี แอล Minor Change แท้นะครับ Minor Change แท้ๆเลย นะฮะ สวยจริงจังมาก อันนี้เบาะยังไม่ได้ทำนะครับ พี่เจ้าของเดิมก็น่ารักมากครับ วันผมไปซื้อนี่เลี้ยงข้าวผมอีกต่างหาก นะฮะ วิ่งอยู่ สองหมื่น กว่ากิโล เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ นะฮะ ถ้ากำลังมองหาผมมั่นใจคันนี้ไม่ผิดหวัง ตามนี้เลยครับ เลขไมล์ มีปัญหาอะไรเลี้ยวเข้าศูนย์ Honda ได้เลยนะครับ เดี๋ยว Honda เขาจัดการให้ นะครับ สำหรับวันนี้พอเท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมมาลง หลังจากบิวเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับผม บ๊ายบาย